อันนี้อันนี้ไม่ต้องมาก่อนแล้วทีอ่ะ แล้วทำไมเป็นแบบนั้น เออ ห้าร้อยคูณห้าร้อย
กดแล้วนะ
มามาดิ ก็ เรียกจาวเป็น เดี๋ยวยัง
แค่นี้ใช่ปะ
แค่ติ๊กถูกเลย
มันเสียฤทธิ์มามันเอามันตามเสียฤทธิ์นะ
อ๋อ ให้พี่ผ่านที่ฟีเจอร์
นี่
คลิกอ้าวแล้วไม่คลิกที่ฟีเจอร์
แล้วคลิกอันนี้ไปอ่ะ คลิกขวาเพราะอันนี้ ไปที่ หนึ่งเลื่อนขึ้นมา เลื่อนขึ้นมาอีก ไปหนึ่งนี่นี่อัน เออแล้วก็กดอันนี้ แล้วก็
แล้วโพส apply แล้วโพส
แล้วก็กด แล้ว
ฟีเจอร์
วิววิวเจ้า อันนี้อันนี้ อันนี้อันบนอันบนใช่ ก็กดคลิกด้านหน้า หน้าหลัง แล้วก็อีกด้าน
อันนี้
แล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็อันนี้
เพื่อ คลิกขวา
แล้วก็อัน
ก่อนแรง
ด้านบน
แล้วก็ใส่สองพัน
สองหมื่นไหม
เออสอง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 หมื่น
สองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่น ติ๊กถูก แล้วก็ไปที่ คลิกขวา แท็บแท็บ แล้วก็ไฟล์
ลากไอ้ตัวไหน
แล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็ run
รอ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวไป
นะครับ
run คลิกขวาตรง ตรงข้างบน บนสุดอะบนสุด
บนจุดนี่ ที่ขวา
คลิกขวาแล้ว run
อะไร
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วคลิกคลิกขวาอันนี้ ไม่คลิกขวาอันอันแรก ไม่ไม่เออ
Edit
นี่ถูก เปลี่ยนเป็น
เป็น มีกลับแล้ว
นี่นี่ นี่นี่
เมกะ
อัน
เอ็มพีนั่นแหละ
แต่ว่านี่นี่นี่ยาเกือบ
แล้วเช็ค
ติ๊กถูกให้หมด
เช็คให้หมดเลย
ได้เดินลงล่าง
แล้วข้างล่าง
อันนี้
อันนี้เป็น F นั่นแหละ
แล้วอันนี้
แล้วก็อันอันนี้
นี่นี่นี่ อันอันเออล่าง
เป็นแมส แล้วก็ติ๊กถูก
ไม่ไม่อันนี้ไม่
ไม่ไม่ไม่ต้อง
ติ๊กถูก
ติ๊กถูกได้เลย
แล้วก็ทำเหมือนเดิมตั้งตามมา
แต่หน่วยไม่เหมือนกันนะ คลิกขวา
Edit
เม็ด
แล้วก็นั่น M M แล้วก็ to แล้วก็โชว์ แล้วก็ข้างล่าง เป็น F เหมือนเดิม
โน้เออได้ได้นะ
แล้วก็หมดเป็นแมสเปลี่ยนอันนี้เป็น
ไม่ไม่ไม่ ล่าง
แล้วติ๊กถูก อีกอันหนึงก็เหมือนกัน
เอาอันนี้ก่อนอันนี้แมส
เดินล่าง ใช่อันนั้น
อันที่สอง
อันสอง อันแรกด้วย
อันแรกอะไร
ไม่ไม่ไม่
ไม่อันแรกหนู
พี่กันแรก ถูก
to scale แล้วก็
ไม่ไม่อันนั้นแบบนั้น เสร็จแล้ว
เราจะ replay อะ Animation
เมชั่นอยู่ที่ตรง ไม่อันที่
ก็อันนี้มีชั้นเหรอ
ถือว่าทำไปเลยแต่ว่าไม่ได้เซฟ
ไม่ เออไม่